มาณ70ชุดหรือเปล่า2ซองเนาะตรวจไปตรวจมาได้ใบเดียวถือใบหนึ่ง70ทั้งเบิดเลขหนาเลขยังกับบ่ถือ ได้ใบเดียว ขอบคุณค่ะ สีเขียวไม่ค่อยได้ใส่ อันอยู่หน้างาน พี่ทัศนีขอบคุณดาว100ดวงค่ะ น้องแอนสวยมากขอบคุณค่ะ เป็นหลังเวทีนี่แหละวันนี้ก็มีศิลปินมีเบิ้ลปทุมราช น้องธัญญาสยามค่ะพี่ลูลูลาล่านะคะ คิวงานอยู่ หน้าเพจเลยนะคะ คิวงานอยู่หน้าเพจเด้อ รอเจอหมอชิด2วันที่16ค่ะ กับหมอลำใจเกินร้อย ขอบคุณพี่ปอยค่ะ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจ บ่คันได้เห็นคนคือกันค่ะว่าหลายบ่หลายแต่ว่าจวงบอกว่าหลายอยู่ ใช่เดี๋ยวมา ขอบคุณจีจี้50ดวง <laughs> พี่บี พาดออกละดีดีกีนางงามพะนะ หนูก็เคยประกวดอีพีดี นางงามพุทธสวรรค์แล้วก็ธิดาสามชัย แต่ที่3ขอบคุณค่ะพี่ก้อย แม่แม่ดูคิวงานหน้าเพจได้เลยเช่นกันค่ะ ไปพอว่าไดได้เดียวอ่ะ มีคนจอบ รถแอนเข้าศูนย์นะคะ ตอนนี้แอนก็เลยได้เช่ามา สวัสดีพี่ระวีวันขอบคุณดาว150ดวงค่ะ รถแอนซ่อมนะสิได้ประมาณ กลางเดือนหน้า แม่วาสนาขอบคุณค่ะ ดาว50ดวง พัดแม่แม่ก็ส่งดาวเก่งแท้แม่เสือบอหนูยังเฮ็ดบ่เป็นเลย ขอบคุณพี่มงคลนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อจ้า